<laughs> อาบน้ำติ
ไม่มันบ่รอเนาะ
<coughs> คือได้อาบน้ำปะ
มันไม่หล่อลูกเดี๋ยวสาวเตยมาหา
อีเตยมันมากุยๆจังจียาย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เกิดเป็น ง่ายเป็น
แบ่งเบิ่งโลด
สำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิดมีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมาย มีทุกเกรดสั่งซื้อง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอน เพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลย เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่ www.kjpetshop.com
บ่อาบผมก็รอคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยจะอาบน้ำบ่ถามสุขภาพจะค้ำเลยว่าอยากอาบบ่
ได้ต่อไป
จริงๆบ่ต้องใส่สายจูงก็ได้ผมปองแล้วบ่ต้องหนีบ่ได้หนีไปใส่ดอก
บ่ล่ะย่า
เอาความหอมได้ยายเด้อ อันนี้ใส่แชมพูหยังบ่แม่นใส่ผ้าเช็ดตีนบ่โอ้ยแนวถูพื้นบ่
โฆษณาให้เพิ่นดอก
โอ้ย เฮ็ดเบาๆก็นั่นเนี่ย โอ้ย แล้วสิบ่รอนี่ยายมันน้ำมันขนมันถึกน้ำแล้วมันโอ้ยมันก็จังมากี่เงี้ยนนี่แหละ
เดี๋ยวก็รอลูกเป่าแห้งเดี๋ยวก็รอ
โอ้ กัดลงไปเอา มันบ่มีผู้ใดแหละยืนอาบน้ำป้องๆแบบผมแหละผู้อื่นมันโอ้ยแล่นตำหน้าตำหลัง6 ปีแล้วเนาะอาบน้ำมันเอื้อ หนาวยายหนาวเร็วๆเร็วก็หันเนี่ยฝนตก เร็วๆ ฝนกระตกเว้ยมันเก่าปากห้วย
บ่เข้าก็ออกได้ละบ้างอยู่
มันจะเข้าตาอีกแล้วเนี่ย ห้วยถามมาเนี่ยเปียงเนี่ยห้วย ถามข่อยนี่ข่อยเป็นคนถือเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันสิเข้าตา
ไล่ต่อไปเป็นอีขัวบัดนี้
อาบให้มันโหลดอีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยยายเข้าตายาย โอ้ย
เขาย่ายระวังอยู่
มันสิบอดนั่น
ได้จมดูได้เถอะโอ้ย
โอ้ย โอ้ยเข้าตาโอ้ยตาบอดคักๆโอ้ยตายโอ้ย น้ำโอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ็ดแห้งแต่ดอกห้วย มันเลยสิโอ้โอ้เข้าหูแหละเห็นปะ โอ้ยกว่าสิแล้วพอดีแล้วข่อยเป็นโอ้ย ตาบอดพอดีกว่าสิแล้วดิ
อย่าบอกดูหลายเอิ้นอย่ายกมาอาบให้อย่ายกตีเด้บอกดู
น่ะมันสิเข้าตายายก็เฮ็ดแห้งน่ะนั่น โอ้ยเข้าดังอีกโอ้ยเข้าปากกลมโอ้ย โอ้ย โอ้ย ถ้าไม่ยากเนาะมันน่าสิบ่ไปสกปรกเลยแหละ
หลังอย่าไปหมุนดากเขาเลยเด้อนี่หน้าดำ
โอ้ยกับมันมึนเนาะ
มันได้พร้อมเนาะ
มันถือแผลได้ปากกันนะแล่นตามกระจกกันนะแก้วยังบ่มีอยู่ โอ้ย ยายเดี๋ยวเนาะยายมันเข้าตาเอาน้ำมาล้างก่อน โอ้ย มันเข้าตา โอ้ย ว้ายหนาว โอ้ยเร็วๆกันนี่นะยายปุ่นนะเว้ยอายโคตรเร็วๆเร็วๆน้ำ
ครับครับครับ
ฉีดเลยเออเอาตาก่อนเข้าตานี่โอ้ย มันแสบ ตาเลยสิบอดก่อนโอ้ย โอ้ย เช็ดจะฉีดตูกัน ฉีดโตกัน เออ โอ้ เบ้ง โอ้ ซอยกูเนี่ย เอ้ย หนาว โอ้ย ตายกูตาย มันได้จีแล้วนะบัดนี้
อาบมันนี่จะเท่าใดแล้ว
ฝนมันตกแล้ว
มันจมไม่หยังอาบน้ำซ้ำนี่
ก็มัน โอ้ มันหนาวนะยายเนาะ เร็วๆ เร็ว
อากาศดีกว่านี้
ทีหลังให้ยายยงมาอาบไปเด้อ
ยงให้พร้อมแล้ว
มันหนาวนี่ โอ้ย หนาว น้ำจักองศานี่ คือบ่ใส่น้ำอุ่นแน่
น้ำพอดีลูก
น้ำมันบ่พอดีหรอก เจ้าคือบ่เอาหาเจ้าเบิ่งก่อนนี่
พอดีนี่ แต่ว่ายายบ่อาบเด้
เป็นหยัง
ยายขาด
เป็นหยังยายคือคร้าน แล้วยายคืออาบไปผมยายบ่คร้าน
อาบไปแต่บักหลารอเด้
บ่ธรรมดาละ น้องเป่าขนนี่รอโลดทั้งหอม โอ้ย อีเตยมักข่อยคัก
บักหลาเอฟซีฮักเด้
นี่แหละ
เอฟซีฮักบักหลาเด้ แต่ว่าเอฟซีบ่ค่อยส่งขนมให้บักหลาเด้ มีแต่
เพื่อน โอ้ ยายนี่จะมาแก้เว้าเป็นคัก
มีแต่ให้น้องเขาคั่ว เขาคั่วเด้
เอ้ย บ่เป็นหยังดอก ข่อยให้มันคือเก่าหั่นแหละ เร็วๆ ขึ้นน่ะเนี่ย โอ้ย โอ้ย หนาว โอ้ย เอ้ย หนาว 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 เซา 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 พอ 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 เอาสายยางมานี่ เดี๋ยวอาบเองดอก โอ้ย จมโดนเลยได้บัดนี้กับการอาบน้ำ
กลัวได้ยินเสียงแล้ว